Gossip Gossip
Star GossipGossipStar วาไรตี้ตีสนิทหยิกแกมหยอกรวมข่าวสารวงการบันเทิงแบบ exclusive วันนี้เราจะพาไปส่องคู่รักซุปตาร์ที่ถึงแม้จะไม่มีโซ่ทองมาคล้องใจ แต่ก็มีความสุขสบายใจ แต่ละคู่จะแฮปปี้ขนาดไหน ตามไป GossipGossipStar กันเลยจ้า ยอมรับแบบเปิดอกว่าชีวิตนี้ไม่คิดมีลูก เพราะทั้งหนุ่มซีศิวัฒน์และสาวเอมมี่กลิ่นประทุมต่างก็พร้อมใจกันเห็นชอบว่าอยู่ดูแลกันแบบนี้ไปจนแก่ก็แฮปปี้อย่างที่สุดแล้วละจ้า
ดีดี
เช่นเดียวกับเจ๊ดุจดาว เอ้ย สาวป๊อกเปียธิดาและคุณสามีตักนภัสรันที่ขอแสดงจุดยืนร่วมกันว่าจะไม่มีลูกมาตั้งแต่แรก เหตุเพราะกลัวว่าจะเลี้ยงเขาได้ไม่ดี อีกทั้งยังไม่อยากสร้างภาระให้ต้องมาคอยดูแลกันในยามแก่เฒ่า ใช้ชีวิตกันสองคนแบบนี้มันก็แฮปปี้และสบายใจกันอยู่แล้ว
น่ารักอะ
ส่วนคู่รักสาย eco ท็อปพิพัฒน์และนุ่นศิรพันธ์ก็ขอออกตัว ไม่พร้อมมีทายาทกันตั้งแต่วันวิวาห์จนมาถึงวันนี้ก็ยังไม่คิดเปลี่ยนใจ เรื่องชีวิตหลังเกษียณบอกเลยไม่ต้องเป็นห่วง เพราะเล็งบ้านพักคนชรากันเอาไว้เรียบร้อยแล้วแฮปปี้แน่นอน สบายใจได้จ้า
ปังไม่ไหว
แม้จะ perfect ในทุกด้านแต่ซุปตาสาวนุ่นวรนุชและคุณสามีตาดปิติก็เห็นพ้องต้องกัน ว่าการไม่มีลูกก็สามารถสุขใจได้ เพราะส่วนตัวเชื่อว่าการได้เป็นคู่ชีวิตที่ดีของกันและกัน มันก็แฮปปี้มากพอสำหรับชีวิตคนคนหนึ่งแล้วนั่นเอง
โอ้โห
ถึงเหล่าซุปตาจะขอเลือกความสุขกับชีวิตคู่ที่มีเพียงแค่เราสองคน แต่สำหรับวราวุธและนภาจากซีรีส์เปลือกรักปมลวงแห่งเอากลับไม่เป็นเช่นนั้น เพราะการไม่มีลูกนี้แหละ ถือเป็นจุดเริ่มต้นของปัญหาที่นำมาซึ่งหายนะของชีวิตคู่
ว่าเลิกกับมันนะไปแต่งงานกับผู้หญิงคนใหม่ดีๆที่เขามีลูกให้ลื้อได้โดยไม่ต้องพึ่งอาศัยคนอื่นอย่างเมียลื้อดีกว่า
มาเลิกพูดเรื่องที่จะให้ผมแต่งงานกับผู้หญิงคนอื่นได้แล้วครับ แล้วผมก็จะไม่มีวันเลิกกับนภาเขาอย่างเด็ดขาด ไม่ว่าเขาจะมีลูกให้ผมได้หรือไม่ก็ตาม
งานนี้บอกเลยว่าสองนักแสดงอย่างหนุ่มฮัทปรัชวินและสาวชิปปี้สุรินถึงกับโอดครวญเพราะต่างก็ไม่เคยมีประสบการณ์การใช้ชีวิตคู่มาก่อน แถมยังต้องเผชิญกับสารพันปัญหาสุดปวดหัวทำเอาว้าวุ่นไปตามๆกันเลยทีเดียว
จริงๆทุกตัวละครครับในเรื่องนี้ก็คือสะท้อนสังคมปัจจุบันสิ่งที่ตัวละครนี้ไม่เหมือนตัวอื่นก็คงเป็น คอนฟ lict ที่ว่าเฮ้ยไม่มีลูกสักทีหนึ่งแล้วอยู่ดีก็มีผู้หญิงคนหนึ่ง เข้ามาในชีวิตอย่างเงี้ย
ก็ในเมื่อคุณเล่นไม่รับสายฉันเลยอ่ะ ฉันก็เลยต้องติดต่อคุณทางอื่นนะสิคะ
ผมต้องไปแล้ว
ฉันท้อง
ตัวละครเนี้ยจะรับมือยังไง ลูกเราก็อยากมี แต่ปัญหามันอยู่ที่ว่าลูกที่มีไม่ใช่ภรรยาเราเนี่ยสิ
ไม่ใช่ภรรยาเราเนี่ยสิ
จะเอานางนี่เข้ามาบ้านแล้วยังให้ขึ้นห้องนอนเราอีกเหรอ ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้นะ
อยู่ในนี้คุณ
เขาไม่หยุดจนกว่าตัวเองจะเอานางนี่ออกไปจากบ้านเรา
ใบเฟิร์นเขาจะไม่ไปไหนทั้งนั้น เขาจะอยู่ที่นี่ ในฐานะเมียอีกคนหนึ่งของผม
มันเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างแบบยุ่งเหยิงใน part ของหนูอ่ะก็จะมีเรื่องเมียน้อยเข้ามาด้วยที่แบบเมียน้อยเข้ามาอยู่ในบ้านเรา เราก็คือแบบจะเอายังไงกับชีวิตคู่ดีเนี่ยก็ยังคุยกับพี่ป๊อกอยู่เลยว่าแบบมันจะมีคนที่แบบเอาผู้หญิงอีกคนนึงมาอยู่เป็น relationship แบบเราสองสามคนในบ้านหลังเดียวเหรอ แล้วพี่ป๊อกก็แบบอ่ะมี จริงๆอะไรอย่างเงี้ย
แม้สังคมส่วนใหญ่จะมองว่าการมีลูกคือนิยามความสมบูรณ์แบบของคำว่าครอบครัว แต่นั่นคงไม่สำคัญเท่ากับความเข้าใจและการหมั่นใส่ใจซึ่งกันและกัน เพราะมันคือรากฐานที่แท้จริงของคำว่า ครอบครัว
อยากจะบอกว่าจริงๆ ทุกคนไม่ว่าแบบภาพภายนอกมันสวยแค่ไหน หรือว่าเรามีความลับแค่ไหนจริง ๆ แล้วทุกคู่มันมีปัญหาอยู่แล้ว ความพยายามการ respect กันมันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จึ้งมาก
กลับมาติดตามความแซ่บและสีสันรอบรั้ววงการบันเทิงได้ใหม่ในรายการ Gossip Gossip Star ทุกวันเสาร์และอาทิตย์หลังเคารพธงชาติ 18 นาฬิกา และสามารถรับชมรายการย้อนหลังได้ทุกช่องทางของ Mono 29 จ้า